ที่สุดของชุดนวนิยายขายดี ซีรีส์ผ้าอันโด่งดังของพงศกร
มีทั้งหมด 9 เรื่องก็จะมีสาบภูษา รอยไหม กลกิโมโนนะครับ กี่เพ้าลูกไม้ลายสนธยาสิเนหาสาหลีเลื่อมลวงแล้วก็บูหงาบาติกแล้วก็ล่าสุดคือเล่ลุนตยานี่แหละครับ
จากบทประพันธ์สู่หน้าจอ ที่สุดเข้มข้น เล่ลุนตยา
ผมตั้งใจใช้ลุนตยาเพราะว่าเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของพม่านะครับอันที่สองก็คือผมมองว่าประวัติศาสตร์พม่าในช่วงเปลี่ยนผ่านตอนราชวงศ์คองบองซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายก่อนที่อังกฤษเนี่ยจะเข้ามามันเป็นช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์น่าสนใจมาก
ข้ามาในนามของอารยประเทศ
จุดเด่นของซีรีส์ผ้าเนี่ยก็คือเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อพื้นถิ่นเอกลักษณ์ของมันก็จะต้องมีผีมีเรื่องน่ากลัวเข้ามาเพื่อที่จะเชิญชวนให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกสนุกพอไปเป็นละครมันก็จะตื่นเต้นตรงนี้แหละครับ
ข้าต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน
ต้องบอกว่าในเล่ลุนตยาเนี่ยผู้หญิงเด่นแต่ว่าจะเป็นผู้หญิงใน2ช่วงเวลาช่วงเวลาในอดีตก็คือเจ้านางมินพยูกับเอลวิน
เราจะสงสัยเอลวินได้อย่างไรในเมื่อเรารักเอลวินเหมือนน้องแท้ๆของเรา
ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเอลดาซึ่งจะเป็นผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญนะครับถ้าจะถามผมในมุมมองของนักเขียนว่าใครคือนางเอกที่แท้จริงผมมองว่าต่างคนต่างก็เป็นนางเอกในยุคสมัยของตัวเอง
เอล่ะจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งหมอติน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นผี
พอทราบว่าเป็นคุณยุ้ยจีรนันท์ที่แบบโล่งเลยเพราะเรารู้สึกว่าใช่คุณยุ้ยจะถ่ายทอดความเป็นมินพยูได้ตรงกับสิ่งที่นักเขียนคิดได้มากเลยฮะแล้วทำให้รอชมมากๆด้วย
ยองตยากับเราเป็นพระญาติกันมานานแสนนานเราไม่เชื่อว่ายองตยาจะคิดร้ายต่อเรา
บทที่จะเป็นบทเด่นมากๆอีกหนึ่งบทเอลดาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเฉลียวเป็นผู้หญิงที่อยากรู้เป็นผู้หญิงที่มีคำถามสงสัยแล้วก็จะพยายามที่จะติดตามเพื่อจะได้คำตอบในสิ่งที่เธอสงสัยมา
เป็นไงเป็นกัน เอาสิ ไม่ต้องกลัวหรอกข้าแค่อยากให้เจ้าได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดอับอายของข้าบ้าง
ตินเทพเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทที่สำคัญตอนนั้นเนี่ยแอบคิดถึงไนกี้ไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าหนึ่งโครงหน้าโครงล่างเนี่ยนะครับเขาเหมาะกับที่จะเป็นคนในเมียนมาในยุคโบราณอยู่แล้วมาอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยมีเสน่ห์เพราะว่าจริงๆ2บทเนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างกันอยู่
หมอช่วยน้องเขาไม่ได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หมอช่วยชีวิตคนไม่ได้
เพราะความทรมานนำพาสู่ความแค้น
เรื่องของการลงโทษนักโทษในอดีตเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายกันก็คือ1เป็นการลงโทษด้วยความรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอกเล็บมินพยูเนี่ยเขาจะถูกใส่ขื่อจองจำไม่พูดความจริงเขาก็จะโดนฉีกปากทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมมโนขึ้นมาเองแต่ว่ามีบันทึกว่ามีอยู่จริง
เจ้าจะต้องอยู่กับข้าและชดใช้ความเจ็บปวดให้กับข้า
ขอฝากแฟนๆละครช่อง8นะครับเล่ห์ลุนตยาเนี่ยจะได้พบกับความสนุกความตื่นเต้นครบรสไม่อยากให้พลาดแม้แต่ตอนเดียวดูแล้วเข้ามาคุยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ
เล่ห์ลุนตยา ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 20:00 น.